อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา ธัมมา โลกา วิปริ สัมปติ อันอัน ตริยา ทิวรายะตา ขันติ อัตตา ปรทัม คตาติกา เอ เต ธัมมัง อายุกัง ปิมังกตา อา บ่มี โรค เป็นบ่โลกให้พรหมา ตรงนี้ ที่สังฆา ว่าบริษัท ทุก หมู่โลก น้อม นมัสการ ปฏิสถาน ที่ ควรแล้ว บังคม สุรีลา ขอ พร อันประเสริฐ ว่า เลิศ มโห ฬาร ควรสั่น ให โลกา กิเลสน้อยก็ยัง มี ขอ องค์พระยอม ข้า สู่ธรรมะ โลกี โปรดดวง พระชาติ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ ท่านเจ้าฟ้า ผู้ปรีชา เลิศ โปรดแสดงพระธรรม เทศนา เพื่อให้ สำเร็จผล แก่ปวงชน อันดามี โส สม เกษมศรี สมดังเจตนา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะมัตถุรัตนตยะเสวะมหาทเวตินามโก ธัมมีกถังปวัคคามิปริสานังสุขโพธิยาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาคำสอนของพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมศรัทธาความเชื่อ และวิริยะภาคความภาคเพียรของท่านทั้งหลาย ผู้เป็นพุทธบริษัทให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ว่าจะยุติลงด้วยเวลา ขอปรารภเล็กน้อยของเมื่อวานที่มีการประชุม อบรม พระนวกะวุฒ บรรพชิตวันที่ 8 เมื่อวาน ท่านพระเดชพระคุณพระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าวาดวัดบึงเจ้าคณะ จังหวัดนครราชสีมา ท่านปรารภ เป็นสั้นๆเกี่ยวกับพระสงฆ์ของเราอาตมาภาพขอหยิบยกมาอ่านให้ท่านฟังเพียงเล็กน้อย การบวชของพระสงฆ์คือสมมติสงฆ์ที่เขาบวชมาในพระศาสนาท่านก็ได้ปรารภว่า มีการบวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณีบวชหนีสงสาร บวชผลาญเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อน บวชเปื้อนศาสนา บวชหาสัจธรรม ถ้าจะขยายความออกไปก็ต้องใช้เวลา อาตมาขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน วันนี้ก็เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 9 วันที่ 9 ในเบื้องต้นนี้จะขอแสดงถึงประโยชน์ของการฟังธรรมก่อน ท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย การฟังธรรมเป็นการหาความดีใส่ตัว ทั้งเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้ไม่สู้ยากนัก เพราะเพียงตั้งใจโดยอาศัยหูเป็นเครื่องรับฟังเท่านั้น ก็ได้ผลเกินค่า ท่านว่างานที่ลงทุนน้อย แต่ได้กำไรมากคืองานฟัง คิดคิดดูก็จริงอย่างท่านว่า เนื่องจากเรื่องราวต่างๆที่ผู้อื่นได้นำมาแสดงให้ฟังนั้น ย่อมต้องผ่านการศึกษาค้นคว้ามาแล้วมิใช่น้อย ไม่ต้องดูอื่นไกล เพียงอาหารแต่ละอย่างที่รับประทาน ท่านลองคิดย้อนหลังเข้าไปเถิด จะได้พบว่า ผ่านงานมาแล้วหลายชั้นทีเดียว ยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะแล้ว ยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก เพราะเป็นของละเอียดลึกซึ้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงค้นคว้ามานาน กว่าจะตรัสรู้ได้ต้องอาศัยพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า ชนิดเรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกทีเดียว ส่วนพวกเรานั้นไม่ต้องลำบาก ถึงปานนั้นเพียงตั้งใจฟัง ก็พอจะได้รู้ละได้ ถ้าจะพูดกันตามภาษาที่ฟังง่ายๆ ก็เรียกว่าชุบมือเปิบนั่นเอง คือไม่ต้องเสียเวลาไปหาอาหารให้ยุ่งยาก เพียงล้างมือให้สะอาด แล้วก็เปิบข้าวเข้าปากเท่านั้น แสนจะสบาย ทั้งเป็นการชุบมือเปิบที่ไม่มีใครตำหนิ แต่ท่านกลับสรรเสริญว่าเป็นพหูสูตรคือคนขยันฟัง การฟังธรรมเป็นการหาที่พึ่งทางใจ เพราะธรรมะจะทำหน้าที่ควบคุมกาย วาจา ใจ ให้ทำให้คนพูด คิดแต่ในทางที่ถูกที่ควร เหมือนพี่เลี้ยงคอยดูแลทารกให้ปลอดภัย พร้อมทั้งช่วยอบรมบ่มนิสัย แต่ในทางที่ดี ทารกนั้นก็นับวันแต่เจริญรุ่งเรือง ทั้งส่วนร่างกายและจิตใจอย่างไม่ต้องสงสัย ธรรมะดีเช่นนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสรับรองไว้ว่า ธัมโมหเวรักติ ธรรมจาริง ใครปฏิบัติธรรม ธรรมจะรักษาผู้นั้นตลอดทุกสมัย ธรรมะจะไม่เคยทอดทิ้งใคร ทั้งเป็นนายที่ซื่อสัตย์และยุติธรรมอย่างยิ่ง ฉะนั้นการที่ท่านสาธุชนหันหน้าเข้าหาธรรมะ หรือธรรมะจึงเป็นความคิดที่ถูกต้อง สำหรับพระธรรมเทศนากันนี้ จะได้นำเรื่องพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้อย่างไร อันเป็นตอนที่สองคือธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ มาวิสัชนาสืบต่อไป ธรรมรัตนะ รัตนะประการที่สองหมายถึงคำสอนทางปรัชญาของพระพุทธเจ้าทั้งหมด แบ่งออกเป็นสองประเภทแบบเดียวกับพุทธรัตนะคือ 1. ศาสนธรรม หมายถึงประมวลคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่จารึกไว้เป็นอักษรในพระไตรปิฎกและคัมภีร์ต่างๆและคนที่จดจำไว้ได้ธรรมะประเภทนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุและความทรงจำของมนุษย์ ฉะนั้น จึงอาจจะถูกทำลายสูญไปได้ในเมื่อวัตถุนั้นถูกทำลายหรือความทรงจำของมนุษย์เสื่อมไป 2. สภาวธรรมหมายถึงความจริงซึ่งมีอยู่ในโลกตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเปรียบเหมือนแผนที่ สภาวธรรมเปรียบเหมือนภูมิประเทศ พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนนักสำรวจที่ขึ้นเครื่องบินตรวจดูภูมิประเทศทั่วไปอย่างทั่วถึงแล้วทำแผนที่ไว้ให้ประชาชนได้อ่านได้ศึกษาแผนที่จึงเปรียบเหมือนศาสนธรรม คือพุทธธรรม ส่วนภูมิประเทศจริงๆเปรียบเหมือนสภาวธรรม สภาวธรรมมีทั้งส่วนโลกิยะและโลกุตระ สภาวธรรมที่เป็นโลกิยะได้แก่กุศลและอกุศล โลกิยะไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล ย่อมเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามไม่รู้จักสิ้นสุด สภาวธรรมที่เป็นโลกุตระได้แก่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เป็นธรรมที่อาจจะสร้างให้มีเกิดขึ้นได้ในจิตใจของบุคคล ซึ่งผล เป็นผลซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปฏิบัติตามอริยมรรคเต็มบริบูรณ์แล้ว ไม่ใช่ธรรม ซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติส่วนสภาวธรรมที่เป็นโลกิยะนั้นมีอยู่แล้ว ตามธรรมชาติในจิตใจของบุคคลเช่นความรักความสงสารเป็นต้น ธรรมเหล่านี้มีอยู่แล้วในจิตใจของทุกคนต่างกันแต่เพียงปริมาณและความเข้มข้นเท่านั้น แม้โลกิยะที่เป็นฝ่ายอกุศลเช่นความโลภความโกรธความหลงก็มีอยู่แล้วในจิตใจของทุกๆคน แต่จะแสดงตนออกมาเป็นครั้งคราว พระพุทธเจ้าเพียงแต่ทรงสั่งสอนให้คนรู้จักให้พัฒนากุศลธรรมให้กำราบปราบปรามอกุศลธรรมเท่านั้น ส่วนโลกุตตรธรรมนั้นไม่มีอยู่และไม่มีการแสดงตัวออกมาเองในตัวบุคคล จะต้องสร้างให้เกิดมีขึ้นโดยปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิปัญญาอันเห็นชอบเห็นอริยสัจสี่เป็นต้นในบรรดารัตนะทั้งสามพระธรรมจัดเป็นแกนกลางเป็นอากาลิโกมีอยู่ตลอดเวลาพระพุทธเจ้าเป็นเพียงบุคคลผู้ค้นพบพระธรรมแล้วประกาศให้คนอื่นทราบพระพุทธเจ้าอาจจะมีหลายองค์เกิดขึ้นในโลกสมัยต่างๆกัน แต่พระพุทธเจ้าทุกองค์ก็ค้นพบพระธรรมอันเดียวกัน ส่วนพระสงฆ์เป็นเพียงบุคคลที่ฟังคำสั่งสอนของท่านแล้ว ปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัย เปรียบเหมือนนักสำรวจภูมิประเทศรุ่นหลังที่อาศัยแผนที่ที่พระพุทธเจ้าทำไว้แล้ว ในบางยุคบางสมัยและบางสถานที่พระสงฆ์อาจจะไม่มี แต่พระธรรมเป็นของสากลมีอยู่ตลอดกาลทุกหนทุกแห่ง ฉะนั้นพระธรรมจึงเป็นแกนกลางของพระรัตนตรัย เมื่อพระธรรมเป็นแกนกลางของพระรัตนตรัยเช่นนี้ เราจึงอาจกล่าวได้ว่าพระธรรมอยู่ในฐานะสูงกว่าพระพุทธและพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพในพระธรรม ดังความปรากฏอยู่ในคารวสูตร สถาควัค สคาถวัค <coughs> สังยุตตนิกายว่า สัทธโมครุกาตโพ ดังนี้เป็นต้น จบเนื้อความย่อในธรรมรัตนะเพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปขอสาธุชนผู้สนใจทั้งหลายโปรดสดับ รัตนะที่สามคือสังฆรัตนะสืบต่อไป สังฆรัตนะรัตนะประการที่สามหมายถึงพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า แบ่งออกเป็นสองประเภท ขอญาติโยมทั้งหลายได้โปรดทำความเข้าใจให้ดี คือรัตนะที่สามประการนี้ แบ่งออกเป็นสองทั้งนั้นจะขอทบทวนอีกนิดหน่อยคือ พุทธรัตนะได้แก่รัตนะคือพระพุทธเจ้า แบ่งเป็นสองคือพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ กับพระพุทธเจ้าโดยสภาวะ ธรรมรัตนะ รัตนะคือพระธรรม แบ่งเป็นสองคือศาสนธรรมกับสภาวธรรม ซึ่งได้วิสัชนามาแล้วนั้น สังฆรัตนะคือรัตนะพระสงฆ์แบ่งออกเป็นสองประเภท คือสมมุติสงฆ์ กับอริยสงฆ์ มีวิสัชนาว่า สมมุติสงฆ์หมายถึงภิกษุที่ได้รับการอุปสมบทถูกต้องตามพระธรรมวินัยนิยม แล้วศึกษาและปฏิบัติตามพระธรรมวินัย แต่ยังไม่บรรลุมรรคผล ยังเป็นปุถุชนอยู่ ปุถุชนแปลว่า คนที่มีฝ้าหนาในดวงตา จนมองไม่เห็นสัจธรรม คือยังมีกิเลสหนานั่นเอง พระภิกษุทั่วไปในปัจจุบันนี้ยังเป็นสมมติสงฆ์ทั้งนั้น อริยสงฆ์หมายถึงหมู่ชนที่เป็นอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป โดยละสังโยชน์คือเครื่องผูกสัตว์ไว้ให้อยู่ในกองทุกข์มี3ประการคือ สักกายทิฏฐิได้แก่การเห็นแก่ตัวจัด ศาสนาพุทธมุ่งทำลายความเห็นแก่ตัว วิจิกิจฉาแปลว่าความลังเลในใจในสิ่งที่ไม่ควรลังเลศีลัพพตปรามาสแปลว่าความงมงายเช่นคนโบราณอ่านหนังสือไม่ออกเขาก็สร้างพระองค์เล็กๆไว้แขวนคอ เพื่อให้ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นึกถึงความสะอาดสว่างสงบ มีพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเตือนใจให้งดเว้นการกระทำชั่ว ให้กระทำแต่ความดีทำให้ไม่มีอุปทานแต่คนสมัยนี้ไม่เข้าใจความหมายนั้นเลยนึกเอาว่าเอารูปพระมาแขวนคอแล้วพระจะคุ้มครองรักษาตนให้พ้นโทษภัยต่างๆได้ขนาดเชื่อว่าฟันไม่เข้ายิงไม่ออกผีไม่หลอกหมาไม่กัดอะไรทำนองนี้ นี่เป็นศีลัพพตปรามาสแปลเป็นภาษาไทยว่าความงมงายนั่นเอง ฆราวาสก็สามารถบรรลุมรรคผลได้เหมือนกันคือเป็นอริยสงฆ์ได้โดยไม่ต้องบวช ผู้หญิงผู้ชายเป็นได้ทั้งนั้น ขอให้ปฏิบัติตามธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วนั้น พระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ผู้ให้กำเนิดแก่พระพุทธศาสนาได้ปรินิพพานไปแล้วเป็นเวลา 2,500 กว่าปี ถ้าหากไม่มีพระสงฆ์เป็นผู้ศึกษาปฏิบัติและสั่งสอนพระธรรมสืบต่อกันมา พระพุทธศาสนาก็คงหายไปจากโลกนี้นานแล้ว เราก็คงไม่มีโอกาสได้รู้จักพระพุทธธรรม ได้รู้จักพุทธธรรมฉะนั้นพระสงฆ์สองประเภทจึงเป็นศาสนทายาทผู้สืบอายุพระพุทธศาสนา เมื่อพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ปรินิพพานไปแล้วพระธรรมแม้จะอยู่คู่โลกทุกเมื่อ แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเป็นนามธรรมยากที่จะรู้และเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตนเองยิ่งโลกุตรธรรมด้วยแล้วถ้าปฏิบัติไม่ถูกทางก็ไม่มีหวังได้บรรลุฉะนั้นพระพุทธธรรมจึงมีลักษณะเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเปรียบเหมือนสมบัติอันล้ำค่าที่ถูกเก็บไว้ในห้องอย่างมิดชิด พระสงฆ์เท่านั้นที่ยังอยู่ในใกล้ชิดกับคนทั่วไปตลอดเวลาคนจะรู้จักพุทธธรรมได้ก็ต้องอาศัยพระสงฆ์เป็นผู้แนะนำสั่งสอนพระสงฆ์จึงเปรียบเหมือนคนเฝ้าประตูถือกุญแจคอยเปิดคลังพระธรรมออกมาแจกจ่ายแก่ประชาชน ถ้าขาดพระสงฆ์เสียอย่างเดียวคนก็ไม่รู้จักพระธรรม พระพุทธศาสนาก็เสื่อมตามประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาเมื่อจะเสื่อมย่อมเสื่อมที่พระสงฆ์ก่อน ฉะนั้น พระสงฆ์จึงสำคัญที่สุดพระพุทธศาสนาจะเสื่อมหรือเจริญย่อมขึ้นอยู่กับพระสงฆ์เนื่องจากพระสงฆ์มีทั้งสมมุติสงฆ์และอริยสงฆ์จึงทำให้เกิดความสงสัยว่าสังฆรัตนะนั้นหมายถึงสงฆ์ประเภทไหน เมื่อพระพุทธรัตนะหมายถึงพระพุทธเจ้าโดยสภาวะ ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับโลกุตตรธรรม สังฆรัตนะก็น่าจะหมายถึงพระอริยสงฆ์ผู้ได้บรรลุโลกุตตรธรรมแล้วเช่นเดียวกัน เพราะพระพุทธเจ้าในประวัติศาสตร์ โลกิยธรรมและสมมุติสงฆ์อันเป็นส่วนประกอบของพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าโดยสภาวะ โลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมและอริยสงฆ์ก็เป็นรัตนตรัยที่แท้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยคุณภาพ ขอญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้โปรดสดับต่อไปอีกว่า พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งของชาวพุทธได้อย่างไร อาตมาได้วิสัชนามาแล้วในเบื้องต้นว่า พระรัตนตรัยที่แท้จริงนั้นคือ พระพุทธเจ้าโดยสภาวะ พระธรรมที่เป็นโลกุตตรธรรม พระธรรมที่เป็นโลกุตระ พระอริยสงฆ์ การที่เราจะเข้าถึงพระรัตนตรัยให้เป็นที่พึ่งได้นั้น ต้องอาศัยการปฏิบัติเป็นหลักสำคัญ ฉะนั้นเมื่อบุคคลปฏิบัติในถูกทางตามอริยมรรค จนเกิดมีความสะอาด สว่างสงบในจิตใจของตน อันเป็นผลแห่งการเห็นธรรมเกิดขึ้น ที่เรียกว่าธรรมจักษุ คือมีดวงตาเห็นธรรมนั้น เมื่อผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเป็นอริยสงฆ์ จะบวชเป็นภิกษุหรือไม่ก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าเป็นสังฆรัตนะทั้งนั้น ธรรมหรือพระธรรมที่เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติที่ถูกต้องถูกทาง ก็คือโลกุตตรธรรม โลกุตตรธรรมนั้นก็คือธรรมรัตนะ และธรรมรัตนะก็คือพระพุทธเจ้าโดยสภาวะ อันได้แก่พุทธรัตนะนั่นเอง จึงเป็นอันว่าเมื่อบุคคลทำตนให้เป็นที่อาศัยเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย แล้วจึงยึดเอาพระรัตนตรัยที่เกิดขึ้นในตนนั้น ซึ่งเป็นเครื่องปิดกั้นอบายภูมิเสียได้ เพราะเมื่อบุคคลปฏิบัติจนเห็นชัดในพระรัตนตรัยอย่างนี้ ก็ย่อมจะมีคุณภาพทางจิตสูง เสมอด้วยพระอริยเจ้า พระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านปิดอบายภูมิทั้งสี่และทำวัฏฏะให้สั้นเข้า ภัยที่น่ากลัวของชาวพุทธก็คือภัยในวัฏฏะ เมื่อเรากำจัดภัยในวัฏฏะเสียได้ ก็เท่ากับเราได้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐ แต่ธรรมะจะเป็นเครื่องกำจัดภัยในวัฏฏะได้นั้น ก็คือพระรัตนตรัย ฉะนั้นพระรัตนตรัยจึงได้ชื่อว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของชาวพุทธ ชาวพุทธควรทำพระรัตนตรัยให้ปรากฏ โดยการปฏิบัติให้เห็นชัดดังพุทธพจน์ที่ว่า โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต ฉะนั้นผู้ที่เข้าถึงธรรมก็ถือว่าเป็นผู้มีพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะอยู่ในตัว เข้าเฝ้าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลา พระรัตนตรัยเช่นนี้ไม่ต้องสมาทานเปล่งวาจา ขอถึงและไม่มีการขาดจากพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่ไม่หวั่นไหว จึงจัดว่าเป็นสรณะของชาวพุทธที่แท้จริง เพราะเข้าถึงความสะอาดความสว่างความสงบนั่นเองมีในดังวิสัชนามาด้วยประการฉนี้ เทศนาวสาเนในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะขอเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และกุศลส่วนอมิทานจงบันดาลให้ท่านสาธุชนทั้งหลายประสบแต่สิริมิ่งมงคลสมบูรณ์พูนผลในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูลย์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญอาตมาภาพได้วิสัชนาพระธรรมเทศนาในหัวข้อเรื่องว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งได้อย่างไร อันเป็น